จอกับช่อง Allnew Family ก็คือ เราอาจจะมาเล่นซ่อน ก็คือหมากเป็นคนหา
โอเค
ตาแรกแล้วเราก็เป็นคนหาตาที่สอง แล้วเราอาจจะเรียกหมากว่าหมากคำลู พอเจอแล้วปุ๊บ แล้วหมากก็ต้องเรียกเราว่าออนิวนักกินจุ โอเคนะ นับหนึ่งถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย อันนี้มันใหญ่ไง เราไม่มีที่เต็ม เวลาจะมาเล่นเลยนะ ก็คือเราต้องแอบแบบเนียนจัดอะ ถ้าเราก็จะโดนจับได้ ก็คือเราก็ไม่ได้ เริ่มประสบการณ์อะไรเยอะแยะ แต่แค่ เราอะเป็นเด็กที่ชำนาญ แอบเก่ง เคยเป็นยกนักแอบเก่งเลยก็ได้ ตอนนั้นครับ ผมก็ผ่านป่าอเมซอนมาแล้ว ก็ผ่านท่อน้ำระบายเสียครับ ผ่านป่ามิสเตเลียมที่มีจระเข้หนึ่งหมื่นสองร้อยหนึ่งร้อยตัว ผ่านทุ่งหญ้าดอกพิษ ผ่านภูเขาไฟฟูจิ และเดี๋ยวเราก็จะ ไปแอบ ที่ไหนรู้ไหมท่านผู้ชม แอบในห้องนี้จ้ะ แย่หมิ่น ก็คือเรานักแอบเก่ง ใครหาเราก็ไม่เจอจ้ะ ก็คือยังไม่ได้
กินจุเปิ้ล
ก็คือนับหนึ่งร้อยแล้วเหรอ เอาดีจริงปะ
ยิง
เขาเจอกันอยู่ในกินจุบ้องแล้ว เธอตามรอยสะกดตาม สะกดตามรอยเราประมาณเนี่ย
ไม่ใช่
เอาดีแล้วเพิ่งเดินมาห้านาทีเองก็ได้ห้าสิบแล้ว
จริง
แปลกนะหมาคำลู นับใหม่ห้าสิบได้ปะ
ห้าสิบโอเคไหม
เฮ้ยตกใจหมดเลย เร็วนับตรงนี้
ตรงนี้เหรอ แอบในห้องนี้โอเคไหม
ก็คือถ่าย YouTube อยู่
เอาถ่าย YouTube
แอบใน
ใช่
โอ้นิวมีช่อง YouTube ด้วย
ห้องนี้โอเคไหม
ใช่
แอบในห้องนี้โอเคไหม
รถมาก
ฮะ
โอเคไหมในห้องนี้
อันนี้พี่พนักงานถามอีกแล้ว ถามแบบเยอะมาก
อืม โอ้ยอย่าอย่าอย่าอายมาก
หนึ่งสอง สามสี่
ฝนตกไหมอ่ะด้านนอก
ห้า
ตกปานกลางแป๊บนึงครับ ต้องใช้เวลา ไปก่อนจะแฟต ขอแอบกันนะคะ
ว้าวมันจะไป
ถ้าหมากมาหมาก
นี่ไปไหนอะ
หมากก็เห็นเรา
มุดเข้าไปเลย มุดเข้าไปเลย อยู่ในถังขยะดีกว่า ถังขยะ
ถ้าหมากมาบอกอยู่ด้วยนะ
มาแล้ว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 
หมากผ่านแล้วครับ
โอ้ยระวังฝนนะไม่ ไม่หอบเลย
เราจะแอบอยู่ตรงนี้นะครับ แบตมัน เหนื่อยมาก จะร้องไห้เลย ร้อนมากเขากินอะไรติ๊กติ๊กนิดนึง อยากกินเยอะๆไปทำคุณมัมมี่ก่อน แม่ แม่ แม่มานี่หน่อย มานี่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  กินอันนี้ได้ไหมอ่ะในห้องครัว นี่ เอา ของใครอ่ะ
เขาก็มอบให้เมื่อกี้ ยังกินไม่ได้ครับ
เห็นห้องแม่หมายังกินได้เลยเอามึงกินเนี่ย
เราไปกินห้องดีกว่าห้องนี้เขายังไม่เปิด
เขาไม่ให้แล้ว แม่อย่าบอกหมานะ แม่ดีครับแม่ดีคนสวยของพี่ออนิว ปวดขี้ หมากมาชิบหายแล้วกู ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบไม่ได้ตั้งใจ อาการขี้ไม่ไหวแล้วอ่ะ ขอไปสารภาพ มาก เรา
เพิ่มเอาเดี๋ยวนะกินจืด
ก็คือเราปวดขี้ไม่ไหวแล้วเราแอบอยู่ในห้องครัวที่จริงนายผ่านเราแล้วนะ
เดี๋ยวปีนป่ายหน้าเลย
เอามาเถอะ